รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ大家好这里是ไอ้หยาหน้าเมากับผมยศดามณีรัตน์นะฮะพบกันแบบนี้เช่นเคยครับผมทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะฮะเวลาประมาณนี้เลยครับผมไม่บอกประมาณไหนแม่ก็บอกว่าง่ายๆวันหนึ่งเนี่ยพบกัน2รอบ3รอบแล้วก็ rerun ไป rerun ไปหลายคนบอกว่าเฮ้ยมุกนี้เล่นแล้วเพราะว่าคุณไปดูช่วงเย็นไงฮะมันจะมีช่วงคืนด้วยผมได้ข่าวมาครับผมเอาแบบนี้คุณผู้ชมฮะรายการของเราก็จะมาพูดคุยฮะเอามาเขาเรียกว่าหยิบคลิปครับเรื่องราวต่างๆเนี่ยฮะเป็นคลิปที่หลายๆคนนั้นไม่เคยดูมาก่อนหรือเป็นคลิปที่หลายๆคนนั้นกำลังให้ความสนใจอยู่แน่นอนฮะและวันนี้นะฮะใครก็ตามครับที่ไม่ได้ไปไหนนะฮะเดี๋ยวไปชมคลิปแรกของเราก่อนเลยคุณผู้ชมครับเอาแบบนี้คุณผู้ชมผมบอกแบบนี้ครับว่าเวลาสุดยอดเขาเรียกว่าสุดยอดเวลาของผู้หญิงเนี่ยเชื่อไหมฮะว่ามันคืออะไรมันคือเรื่องของการขอแต่งงานนั่นเองครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยนะฮะถ้าเกิดโดนขอแต่งงานแล้วก็รับประกันว่าเขาจะแบบว่ามีความจดจำไปได้อีกยาวนานทีเดียวครับแต่สำหรับใครก็ตามที่แฟนเนี่ยนะฮะไม่ขอแต่งงานนั่นพิจารณาหนังหน้าตัวเองด้วยนะ <laughs> ว่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าเราจะไปดูนะฮะว่ามีการขอแต่งงานอยู่ที่หนึ่งครับไปที่เกาหลีใต้ครับโอ้โหผู้ชายคนนี้ต้องบอกสุดยอดมากครับเรียกว่าทุ่มทั้งเงินทุ่มทั้งเวลาสุดยอดครับเพื่อที่ขอเธอคนนี้ในการแต่งงานเขาบอกว่าเป็นการขอแต่งงานสุดอลังการงานสร้างมากครับเรียกว่ามีการนะฮะไป เตรียมกับทางด้านของโปรดิวเซอร์นะฮะมีการจ้างโปรดิวเซอร์มามีการออกแบบทุกอย่างนะฮะและเหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดที่ร้านอาหารที่หนึ่งหรือไม่ที่โรงแรมที่หนึ่งคุณผู้ชมฮะเอาแบบนี้เล่าจะไม่เห็นความอลังการของการของานขอแต่งงานในครั้งนี้คุณผู้ชมฮะไปชมกันก่อนในคลิปนี้ครับที่เกาหลีใต้ครับ
안녕하세요. 감사합니다. 잠시만요. 좋은 일 하셨으니까 제가 선물 하나 드릴게요. 하나, 둘, 고맙습니다. 네.
แม่สุดยอดคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเป็นใครก็แล้วแต่ครับได้ถูกผู้ชายนะขอแต่งงานแบบนี้เข้าไปรับประกันว่าโอ้ยจำไปจนวันตายครับผมสังเกตไหมฮะมันอลังการงานมากอลังการงานสร้างมากครับเพราะว่าคนทั่วไปไอ้ทั้งคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสร้างกระแสหรือว่าตอแหลเนี่ยมันจะมีสองคู่แรกจำได้ไหมฮะที่มันแบบว่าเหมือนแบบเป็นสามีภรรยาหรือแฟนกันที่มันทะเลาะกันสุดท้ายเนี่ยนะฮะมันก็เหมือนเป็นพวกหน้าม้าครับผมสุดยอดทีเดียวคุณผู้ชมสำหรับการแต่งงานในครั้งนี้นะฮะสุดท้ายครับว่าที่เจ้าบ่าวคนนี้ครับออกมาด้วยการร้องเพลงนะฮะซึ่งเราก็ฟังและจับใจความแบบมั่วๆนะฮะว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับความรักสักอย่างหนึ่งเพราะมันร้องภาษาเกาหลีใต้คุณผู้ชมเอาเป็นว่าใครก็ตามนะฮะอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนแบบนี้นะฮะลองหาไอเดียเจ๋งๆดูครับอาจจะของานแต่งแบบว่าภายในงานศพก็ได้ <laughs> แล้วก็มีน้ำตาไหลอะไรออกมานะแล้วก็ขอแต่งงานเอ้ยมันเป็นเรื่องแปลกมากคุณผู้ชมฮะแล้วประกันนะฮะว่าคนตายต่อไปก็น่าจะเป็นคุณแน่คุณผู้ชมเอาเราจะมารู้จักกับทางด้านของคำศัพท์กันบ้างคุณผู้ชมครับคำศัพท์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้นี่นะฮะอย่างที่บอกไปครับว่าผู้ชายคนนี้ฮะ ด้วยทั้งหมดทั้งมวลของเขาแล้วทั้งชีวิตแล้วเนี่ยมอบให้กับผู้หญิงคนนี้เพื่อเป็นการขอเธอที่แต่งงานครับได้มีการสร้างเซอร์ไพรส์แบบนี้ขึ้นมาคำว่าเซอร์ไพรส์นะฮะเขาเรียกว่า จริงสีจริงสีครับจริง จริงแบบนี้จริง จริงนะฮะก็คือเสียงหนึ่งแล้วก็สี จริงสีนะฮะจะเห็นไหมฮะแหมตัวสลิมหนองโพเหลือเกิน จริงสียิ่งเขียนยิ่งลบปากกาบ้าเขียนยิ่งลบจริงสีดูให้มันติดแล้วกันครับจริงสีที่แปลว่าเซอร์ไพรส์ เริ่มหมดฤทธิ์เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา ใส่อลังการนี่ก่อนแป๊บหนึ่งเอาสีแดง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 เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ นี่แหละฮะจริงสี นี่แหละครับผมและอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับว่าผู้หญิงคนนี้ฮะแน่นอนฮะพอเขาได้รับการขอแต่งงานแบบนี้ฮะมันสุดยอดของความประทับใจครับผมคำว่าความประทับใจนี่นะเขาเรียกว่า有声有色有声有色有声有声นะฮะ有色ที่แปลว่าความประทับใจหรือว่าประทับใจนั่นเองครับผมประทับใจมาก และแน่นอนคุณผู้ชมครับว่าทั้งสองคนนี้ฮะหลังจากที่ผู้ชายนั้นขอแต่งงานผู้หญิงก็แน่นอนรับคำแต่งงานทั้งสองคนนี้ก็สมหวังกันครับคำว่าสมหวังนี่เขาเรียกว่าหลู่เยี่ยนหลู่เยี่ยน หลู่เยี่ยน เยื่อนนะฮะแปลว่าสมหวัง นี่แหละครับผมเอาละฮะใครก็ตามนะครับที่อยากจะลองหาไอเดียการขอแต่งงานเนี่ยนะฮะคุณลองคิดลองจินตนาการดูครับผมรับประกันว่ามันจะเป็นช่วงเวลาของการเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนคุณหรือว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงนะฮะลองขอผู้ชายแต่งงานดูนี่ผมก็รออยู่นะครับ <laughs> เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีไม่ต้องเสียตังค์ด้วย <laughs> คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้เรื่องอะไรก็ตามมันเกิดขึ้นได้ครับแม้กระทั่งคนเนี่ยนะฮะไปแอบมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์คือว่าง่ายฮะมันจะเป็นทั้งคนทั้งสัตว์คนทั้งสัตว์เนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมามีเพศสัมพันธ์ด้วยกันครับแต่ครั้งนี้ฮะเกิดขึ้นที่อเมริกาครับจู่ๆครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะว่าง่ายเธอนั้นเริ่มจะแก่แล้วเนี่ยนะฮะออกมายอมรับเพราะว่าเธอนั้นเคยมีเซ็กส์ กับปลาโลมา และเป็นปลาโลมาที่เธอนั้นเคยเลี้ยงเอาไว้คุณผู้ชมครับเราจะไปดูเรื่องราวนี้ฮะต้องบอกแบบนี้ครับว่าคนคนนี้นะฮะเขาชื่อโลแวนครับคุณป้าโลแวนคนนี้เนี่ยแต่ก่อนตั้งแต่ปีนู้น1960 โอ้โหนานมาแล้วนะฮะเขาเคยเป็นกลุ่มนักวิจัยเล็กๆกลุ่มหนึ่งครับเพื่อที่จะมาสอนเจ้าปลาโลมาตัวนี้นะฮะที่ชื่อว่าปีเตอร์คุณผู้ชมฮะปีเตอร์ฮะสอนในการสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษครับเพื่อที่มนุษย์โลกของเราครับจะได้รู้เรื่องนะเกี่ยวกับโลกใต้น้ำผ่านทางเจ้าปีเตอร์เหล่านี้คุณผู้ชมครับผมแต่จู่ๆนี่นะฮะด้วยเกิดอาการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเจ้าปีเตอร์ฮะก็เรียกว่าโตเต็มวัยครับเรียกว่าสุดยอดแห่งความเซียนแล้วเนี่ยนะฮะ หาทางออกไม่เจอครับจนกระทั่งทางด้านของคุณป้าโลแวนเนี่ยนะฮะเขาก็เริ่มมีการสังเกตครับว่าเฮ้ยทำไมปีเตอร์มันเอาตัวมาถูแข้งถูขาถูง่ามนิ้ว <laughs> ถูไปถูมาครับคุณป้าแกเลยจับเจ้าปีเตอร์เนี่ยนะครับลองไปโยนนะฮะให้ไปเล่นกับเพื่อนๆเป็นผู้หญิง2ตัวด้วยกันแต่เป็นปลาโลมาเหมือนกันคุณผู้ชมฮะเล่นไปเล่นมาสังเกตได้ว่าเฮ้ยปีเตอร์มันก็ยังไม่ลดความเสี้ยนของมันว่ะเพราะฉะนั้นเอาละวะมีป้าโลแวนคนเดียวนี่แหละวะที่จะทำให้มันเนี่ยมีความสุขได้คุณป้าก็เลยเรียกว่าช่วยมันไปนะฮะในการที่จะสำเร็จโทษ <laughs> เราไปชมดูก่อนคุณผู้ชมฮะว่าคุณป้าเขามีเพศสัมพันธ์หรือว่ามีเซ็กส์กับโลมายังไงกันบ้าง
But something else was affecting her work with Peter.
They have sexual urges. I'm sure Peter had plenty of thoughts along those lines.
Peter liked to be with me. He would rub himself on my knee or my foot or my hand or whatever, and I allowed that. I wasn't uncomfortable with that, as long as it wasn't too rough.
Peter had caused Margaret some minor injuries on her legs and stuff of pushing like an obsessed suitor.
In the beginning, when he would get rambunctious and have this need, I would put him on the elevator and say, you go play with the girls for a day.
But as Peter's urges grew more frequent, the process of transporting him down to the two female dolphins to satisfy him proved disruptive.
And Margaret felt the best way of focusing his mind back on the lessons was to relieve his desires herself manually.
It was just easier to incorporate that and let it happen. It was very precious. It was very gentle. Peter was right there. He knew that I was right there. Again, it was sexual on his part. It was not sexual on mine. Sensuous, perhaps. It would just become part of what was going on, like an itch. Just get rid of that. We'll scratch it and we'll be done, move on. And that's really all it <laughs> was. I was there to get to know Peter. That was part of Peter.
It was great that she wasn't going to be damaged by that, but as a veterinarian, I wondered about poor Peter. This dolphin was madly in love with her.
Margaret and Peter's relationship was continuing to deepen.
แม่คุณผู้ชมครับไอเราก็นึกว่าการมีเพศสัมพันธ์กับปลาโลมานี่มันทำกันยังไงนะฮะเพราะปลาโลมาเนี่ยผมเชื่อว่าสรีระเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีแท่งอะไรออกกันมานะแต่สุดท้ายครับเขาเรียกว่าเป็นการสัมผัสครับหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยป้าคนนี้นี่แกสร้างกระแสหรือเปล่านี่แกบ้าหรือเปล่าอยู่ดีบอกว่าแกเคยมีเพศสัมพันธ์กับปลาโลมามาก่อนเอาเป็นว่าใครก็ตามนะฮะเห็นแบบนี้แล้วมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อแน่นอนครับเพราะว่าการที่เราจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะฮะมันก็ต้องประมาณสปีชีส์เดียวกันครับผมเราจะมารู้จักกับคำศัพท์นะที่เกิดขึ้นนะครับที่อยู่ในคลิปนี้กันบ้างฮะเมื่อสักครู่นี้นะฮะ คนครับกับปลาโลมานั้นแอบมีเซ็กส์กันอย่างที่ป้าโลแวนเขาบอกครับนะฮะอย่างที่เขาบอกไปเขาปลาโลมาเนี่ยนะฮะภาษาจีนนะครับเขาเรียกว่าหายถุนหายถุนนะฮะหาย ถุนหายถุนนะฮะ ถุนที่แปลว่าปลาโลมา และอย่างบอกไปครับคุณผู้ชมครับว่าทั้งคนเนี่ยนะฮะแล้วก็ทั้งปลาโลมาครับต่างคนเนี่ยนะฮะเขาคิดว่าน่าจะมีเซ็กส์หรือว่ามีเพศสัมพันธ์กันนั่นเองครับคำว่ามีเพศสัมพันธ์เขาเรียกว่าซิ่งเจียวซิ่งเจียว ซิ่ง เจียว นะฮะเสียงหนึ่งนะฮะซิ่งเจียวนะครับผมเรียกว่าเพศสัมพันธ์ การมีเพศสัมพันธ์นะฮะ นี่แหละครับ และมันเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่มันช่างน่าเหลือเชื่อเหลือเกินครับเพราะว่าหลายคนก็มองว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ครับคำว่าน่าเหลือเชื่อนี่นะฮะภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าหนานอีจื้อซิ่นหนานอีจื้อซิ่นครับหนาน หนานมันเป็นเรื่องแบบยากอะยากที่จะเชื่อนะฮะหนานอี จื้อ ซิ่นนะฮะที่แบบว่าเหลือเชื่อมากมันน่าเหลือเชื่อ แต่จริงๆคุณผู้ชมฮะว่าความเหลือเชื่อแบบนี้นะฮะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับเพราะว่ามนุษย์ของเราบนโลกของเรายังมีเรื่องอะไรก็ตามที่น่าเหลือเชื่อมากกว่านี้ที่คุณยังไม่เคยรู้มาก่อน คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของการสะอึก <laughs> การสะอึกแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะหลายคนบอกว่าการสะอึกเป็นเรื่องธรรมดามากฮะวิธีที่ทำให้หายเนี่ยนะฮะลองทำให้มันตกใจ หรือไม่ก็ลองให้แบบว่า ก็ก้มหัวใช่ไหมแล้วก็มีการจิบน้ำค่อยๆจิบน้ำเรื่อยๆจิบน้ำเรื่อยๆมันจะหายสะอึกแบบนี้คุณผู้ชมแต่มันใช้ไม่ได้ครับกับหนุ่มไอริสคนนี้ฮะหนุ่มคนนี้คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าสะอึกแบบนี้มานานกว่า2ปีด้วยกันโอ้โหแม่เจ้าชีวิตแกทำอะไรนอกจากสะอึกมั่งเนี่ยและที่สำคัญคุณผู้ชมฮะเวลามันเป็นแบบนี้ครับสาเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากเมื่อก่อน2ปีที่แล้วฮะมันเกิดมาจากว่าหนุ่มไอริสคนนี้เขาได้ชื่อแดเนียลเนี่ยนะฮะเขาไปกินเหล้ากับเพื่อนครับกินไปกินมาไม่รู้ท่าไหนกลับมาสะอึกนะฮะสะอึกเสร็จปุ๊บกลับไปบ้านก็ลองทำตามดูฮะให้ลูกมันหลอกแหม แต่สุดท้ายครับก็ไม่ได้ผลหรือว่าจะจิบน้ำเรื่อยๆก็ไม่ได้ผลฮะจนกระทั่งเวลาผ่านไป2ปีครับโอ้โหเรียกว่าไปหาหมอแม่ที่ไหนมีหมอดีไปหมด ไม่ได้ไม่หายทันทีคุณผู้ชมลองไปชมดูครับว่าอาการสะอึกนี่นะฮะที่มันสะอึกตลอดเวลา24ชั่วโมง2ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงกับแดเนียลคนนี้ฮะ
Basically, it was after a stag do. I woke up the next morning and I was hiccuping, and I didn't think much really of it. I just put it down to being a big night out with the lads, and I thought, it'll go away eventually. So I kind of ignored it really for the first 3 months or so, because I kept saying to myself, it'll stop, it'll stop. And when you keep doing that and you keep saying that, before you know it, the months are going by. And eventually I said, well, I might as well check it up on the internet. And it was only then that I suddenly started reading that if you're hiccuping for more than 48 hours, you should go to the emergency room. So then I was kind of thinking, this could be a bit more serious than I thought. <laughs> Yeah, well, if it gets really bad, basically, I just move into the other bed because the more I kind of try and hold my breath to stop them, the more I kind of shake. So it's either shaking the bed she's getting or she's getting just really loud hiccups. Because obviously when you're more relaxed, it's harder for me to control them. So I end up being a lot louder with the hiccups. So I find that if I kind of hold my breath, I can sort of hide them, that the noise isn't as bad to annoy people. But there are certain times when even that doesn't work, and they're so strong that you just have to go with it. I was actually contacted by the The guy who had a BBC One documentary done on him called The Man Who Couldn't Stop Hiccuping. He was hiccuping for 3 years and basically had gone through all the cures, and he got to the stage of getting an MRI scan done, and it was only then that he discovered that he had a brain tumour on his brainstem, because basically there's a nerve called the phrenic nerve that controls your diaphragm, and obviously if there's any sort of pressure or anything or growth on that nerve, it is possible that that could be the cause of the hiccups. But like obviously that's a worst case scenario. But yeah, but I mean, obviously the other options I'm looking at is acupuncture, hypnotism. I haven't actually done these yet, but I'm looking into them. <coughs> Yes. <laughs>
แม่คุณผู้ชมครับนั่นแหละครับคืออาการสะอึกของคุณแดเนียลน่าสงสารแกมากครับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสะอึกแบบนี้ครับมันมีผลคุณผู้ชมฮะมีผลกระทั่งทำงานเวลาไปทำงานเนี่ยโอ้โหไอ้เพื่อนข้างมันต้องใช้สมาธิในการทำงานไปนั่งสะอึกอึกแบบนี้รับประกันว่ามันต้องโดนไล่ออกแน่ๆฮะแต่ว่าโชคดีครับที่เพื่อนเข้าใจฮะเพราะฉะนั้นเขาเลยมีการสะอึกเบาๆ <laughs> แต่มันทรมานมากนะและเวลากลับบ้านไปคุณผู้ชมฮะก็โชคดีครับว่าภรรยาสุดสวยของเขานั้นก็เข้าใจเช่นเดียวกันครับจนกระทั่งให้นอนแยกห้องบ้าเข้าใจอะไรขนาดนั้นคือเขาบอกว่าเพื่อให้ ภรรยาของเขาเนี่ยนะฮะในการที่จะนอนหลับสบายหลับอย่างเต็มอิ่มครับเขาเลยมีการแยกตัวไปนอนห้องที่อื่นแทนนะฮะเรียกได้ว่า2 ปีที่ผ่านมานี้ฮะทนทุกข์ทรมานเกี่ยวกับการสะอึกอย่างมากจนกระทั่งณบัดนี้ก็ยังสะอึกอยู่นั่นเองครับผมใครมีเทคนิคดีๆนะฮะรีบส่งไปหาแกด่วนครับแดเนียลนะฮะอยู่ที่นู่นนะฮะที่ไหนนะไซบีเรียเหรอไม่ใช่ละสโลวาเกียเหรอไม่ใช่ละที่ไหนนะ อ๋อเดี๋ยวมาตอบกันคุณผู้ชมเราจะมารู้จักกับคำศัพท์คุณผู้ชมครับคำศัพท์ที่เกิดขึ้นนะฮะที่อยู่ในรายการนี้ของเราในคลิปเมื่อสักครู่นี้ฮะที่บอกไปครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะมันเป็นเรื่องราวของการสะอึกครับ พอมาสะอึกแบบนี้ครับคนจีนเขาเรียกว่าตาเก๋อ ตาเก๋อตาเก๋อนี่เขาเรียกว่าสะอึกครับ ตา เก๋อ สะอึก และจากสะอึกเสร็จปั๊บนี่นะฮะแน่นอนครับมันต้องหาวิธีรักษาครับเรียกว่าไปหมดนะฮะหมอมงหมอแม่หมอจีนหมอไทยหมอ ทุกหมอครับที่มันอยู่บนโลกใบนี้เขาก็ไม่หายคุณผู้ชมฮะไปทำการรักษาคำว่ารักษาเขาเรียกว่าจื้อเหลียว จื้อเหลียว จื้อเหลียว ชื่อเหลียวนะฮะที่แปลว่ารักษา แต่สุดท้ายเขาก็ไม่หายนั่นเองคุณผู้ชมฮะเขาต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้มายาวนานถึง2ปีและก็ไม่แน่ครับเขาอาจจะต้องทรมานแบบนี้ไปตลอดชีวิตก็เป็นไปได้ครับผมคำว่าทรมานนะเขาเรียกว่าโซ่ขู่ขู่ที่แปลว่าเหมือนกับท้องขู่ขู่เหมือนกับมันค่อนข้างที่จะแบบว่าทรมานทรมานเขาเรียกว่าโซ่ขู่โซ่ ขู่ ที่แปลว่าทรมาน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากครับแต่ถ้าเกิดมันติดต่อต่อเนื่องกันแบบนี้รับประกันว่าไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนและไม่แน่นะฮะอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตก็ว่าได้ครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพักตรงนี้กันก่อนสักครู่เดียวครับช่วงหน้านะฮะเรายังคงมีคลิปแบบนี้มาฝากกันเช่นเคยสักครู่เดียวอย่าเพิ่งไปไหน